ผีระเบิด
ขวามือผีระเบิด
มาแล้ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโดน
อะไรเนี่ย
<laughs> แล้วไม่ยิง
เออล่ะ
น้องเสียงหลง
เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งหนี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ <chuckles>
บอกแล้วว่าผีระเบิด
หลังลง เดี๋ยวเดี๋ยวฉีดแป๊บนึง
ในหลังลงไม่เห็นมี
ผมเคลียร์แล้ว
ลุงเคลียร์อยู่วะ
พังหมด
ฉีกอะ พังพังเหมือนกัน
อะไรวะ
<chuckles>
ได้การฟ้าแล้ว
อะไรวะ
การฟ้าได้แล้ว
เดี๋ยวผมเขียนไปให้
อะไรวะ เลิกไม่ดีเลยนะพี่ก้อง
แล้วมันมาหาคน แล้วมันมาหาคนเข็นรถด้วย